สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอกันอีกแล้วนะครับ แนะนำเป็นแอมป์ขยายยี่ห้อ Sivite รุ่น เอ วี เอ็ม พี สามสองหก บี ที นะครับ เป็นแอมป์ขยายขนาดเล็กนะครับ ใช้ไม่ว่าจะใช้ ร้องคาราโอเกะ ใช้พูด หรือว่า ฟังเพลงนะครับ หรือจะเอาไปติดรถยนต์ก็ได้นะครับ เพราะว่าใช้มีช่องต่อแบตเตอรี่ นะครับ ใช้แบตเตอรี่ได้นะครับ แบตเตอรี่รถยนต์นะครับ เอาไปขายผักขายปลาขายผลไม้นะครับ อ่า รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้มี บลูทูธด้วยนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ เสียงที่ได้ยินอยู่จะเป็นเสียงของไฟล์เพลง เอ็ม พี สาม ช่องต่อ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ มีช่อง เอส ดี card นะครับ เอ็ม เอ็ม ซี ปัจจุบันก็คงไม่มีใช้แล้วครับ ส่วนโหมดนะครับ สามารถที่จะเลือก Audio Input ก็ได้นะครับ เพลงจากภายนอกนะครับ หรือจะฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบ เพลงจาก ด้านนอกนะครับ เป็น Audio นะฮะ Audio Input นะครับ อันนี้เป็น Audio Audio Input ครับ กลับมา Bluetooth นะครับ อี คิว แต่งเสียงมีให้ด้วยนะครับ มาพร้อม รีโมทคอนโทรล ควบคุมระยะไกลนะครับ มีมาให้ด้วยเสาอากาศอีกนะครับ ช่องต่อไมค์นะครับ มีถึงสี่ช่องด้วยกัน เอฟเฟกต์ก็เป็น Echo นะครับ ปรับเสียงสั้นยาวได้ นะครับ ตัวปรับเสียงไมค์ก็มี Bass Mid Treble นะครับ เดี๋ยวลองมาดูด้านหลังดูนะครับ ด้านหลังอยากจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ฮะ มีช่องต่อ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็แจ็ค banana ต่อลำโพงนะครับ แล้วก็ Audio Input Output Output มีให้ด้วยนะครับ สอง in นะครับ ดีมากเลย แอมเล็กราคาไม่แพง สำหรับผู้ที่จะเอาไปใช้ขายผักขายปลาขายผลไม้นะครับ ก็เอาไปใช้ได้นะครับ เพราะว่า มีช่องต่อแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบ ไมโครโฟนดูนะครับ ทดสอบเช็ค เช็ค อันนี้ก็เสียงของไมโครโฟน เดี๋ยวผมจะลองเปิด Echo ดูนะครับ Echo ก็สั้นยาวนะครับ ปรับได้เลย ทดสอบ สี่ช่องด้วยกัน เป็นยังไงฮะ น่าใช้นะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ แอมเล็กนะครับ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ฟังเพลง หรือว่าร้องคาราโอเกะนะครับ หรือว่าเอาไปติดกับรถยนต์ก็ได้นะครับ ฝากลูกค้าไว้ด้วยครับ ยี่ห้อ Sivite เอ วี เอ็ม พี สามสองหก บี ที นะครับ แอมเล็กน่าใช้นะครับ ตัวนี้ผมก็ต่อกับลำโพง แปด นิ้วอยู่ครับ ลำโพง แปด นิ้วนะครับ สองใบ เดี๋ยวเราจะมา ลองทดสอบ เสียงท้ายคลิปนะครับ เปิดจากลำโพงนะครับ คู่คู่ที่ ใช้รีวิวอยู่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าติดต่อได้ที่ร้าน หรือว่า ดูรายละเอียดที่ช่องของทางร้านนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ท้ายๆคลิปก็มีเสียงบันทึกสด หน้าตู้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ